นี่จะมี Find Pin ขายอีก2ครับไอพวกนี้ drop พินไหมวะ เหมือนจะไม่แฮะไอตัวนี้ drop พินไหมคุณจำไม่ได้ลองดูกัน โอ้ ไม่ drop แฮะไอตัวนี้ drop พินไหมคุณ โอ้อันนี้มัน ท่าเหมือนเราแต่ไม่ดีกว่าดี อ้าวไม่ drop พินตัวไหน drop พินบ้างวะเนี่ย <laughs> นี่ผมว่าน่าจะมีตรงนี้ว่ะนะตัวพวกนี้มีตัวไหนแจกพินไหม <laughs> ไม่มีสักตัวเลย กามัน ไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็น quest ไอ้เจ้ากามอนนี่แน่เลยคุณ โอ้ so sad อ่ะเอ้ยแมลงตัวนี้ drop พินจำได้คุณ นี่แน่โอเค drop แหละ อ้าวถ้าจำไม่ผิดอะตรง The Slab มีแน่นอนนะครับ ต่ออัดมันให้ตาย เอ้ยไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอนี่ ต้องวนตีตรงนี้แหละเอ้ยแต่ไม่ต้องวนแล้วรู้สึกว่าได้เอาแค่2นะครับตายซะมึง drop ไหมอ้าวไม่ drop <laughs> อ๋อไม่มีดวงด้วยว่ะคุณ ขาดอันสุดท้ายให้ตายเหอะผมว่าตรงเนี้ยมันโอกาส drop น่าจะ 100% อ้าวอ่ะอันนี้เกิดครับแต่ดูซิจะ drop ไหมครับขาดอันสุดท้ายอ่ะ อันสุดท้ายเท่านั้นน่ะอันสุดท้ายเท่านั้นน่ะขอจัดการ damage ไปดิเฮ้ย drop แล้ว drop แล้วคุณไอ้ drop ที drop สองเลยให้ตายเหอะกูไอ้ต้องการแค่อันเดียว <laughs> ไอ้ quest เสร็จแล้วงั้นอันนี้คือก็จะเป็นอันที่เหลือดิคุณ Maximum Health โอ้เกิดไม่ได้เลยครับ